สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานสายเมาพาแซ่บมาพบพ้อกันกับวันอาทิตย์เนาะครับเนาะมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูกินกันครับ มื้อนี้สิลาบใส้หมูนะครับ แล้วก็ต้มขาจั๊กงัวนะครับ อันนี้เราก็บรรยากาศครับวันอาทิตย์ครับเพิ่งออกกะมาครับ นี่ครับเชฟปุ๊กำลังบรรเลงอยู่ครับ ปุ๊น้อยคนบ้านผือครับ นี่เราก็สามคนเหมือนเดิมครับ นี่ อาหารมาถือครับ ตากล้องครับ เนวน้อย โคตรลีลาครับบรรยากาศฝนลิ่นๆคือยังฝนสิตกเนี่ยครับครึมๆบรรยากาศ คือเก่าแหละพี่น้องเหล้าขาวครับ กับต้มครับน้ำต้ม เดี๋ยวเรามาชมครับบรรยากาศแล้วก็ตอนนี้เชฟปุ๊กำลังเฮ็ดอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บครับ
โอ้มีดก็บ่เข้า
มีคนย้านเมียจั่งซี้ล่ะครับ มันเป็นไส้อ่อนแม่นบ่ครับนี่
ไอออน
ไส้อ่อนครับ โอ้มันตาแซ่บเนาะพู้นน่ะ นี่เราก็ต้มไส้อยู่ครับนะครับ น้ำแบบสุดยอดเลยครับ แล้วก็ขาจั๊กครับ ขาจั๊กงัวครับ อันนี้น้ำนี่เราไว้ต้มอันนี้ซื่อครับ เราทันได้ปรุงทันหยัง เราใส่น้ำใหม่ต้มครับ นี่ครับ บรรยากาศครับครึมๆ สลัวสลัวครับ คือจั่งฝนสิตก ลมครับ คือเก่าครับ อยู่ห้องครับ ครับทีมงานครับ สายเมาพาแซ่บ อันนี้บอดี้การ์ดครับ
โอเค
นี่ครับ เริ่มเลยเราก็มาเริ่ม จัดเครื่องลงหม้อต้มขาจั๊กครับ
แต่มัน แต่มันหน่อยสั้นวะไปไปมีสั้นเดียว
โอ้คันมักหลายซั้นไปน้ำตกเจ็ดสี
นี่ครับ นี่ครับ บอกกันไว้ไปน้ำตกว่าซั่น มึงแดกเหล้าอยู่นี่มึงเมามึงสิไปได้บ่ครับ ข่าเนาะครับเนาะ ใบมะกรูด มะไข่ใส่บ่หรือทุบๆ ทุบเอาพอละ นี่ครับ โอ้ย สุดยอดเลย ขาจักครับ ส่งตรงจากขอนแก่นครับ กลับบ้านไปส่งลูกมาวังหันครับ แม่หอบให้ครับ วันนี้แดดออกแล้ววันนี้ว้ายวังหันฝนตก มื้อนี้ให้ เชฟปุ๊จัดการครับ ใส่เกลือก่อนบ่ใส่เกลือน่ะฝาหม้อ เดี๋ยวเราจะมาสัมผัส มือกล้องครับ เบิ่งลายครับ เบิ่งลายครับ ลายก็บ่ทันได้แล้วครับ
นอนทับหนังสือพิมพ์มั้ง
ไว้ให้มันแล้วก่อนไปเกณฑ์ทหารครับ ทหารเขาบอกว่าลายบ่แล้วบ่ต้องไปเป็นครับเลยได้ใบดำครับ คันแม่นสักลายแล้วเรียบร้อยเลยครับ ได้ไหครับ ได้ไห ให้เขามาซอยครับ กระดูกก็ใส่ลงไปโลดยามมันมันเปื่อยเองของมัน โอ้ยต้มต้มมาแล้วเนี่ย บ่ยากปานใดเนี่ย
โอ้บ่ยากคือติคนน่ะอินนะ
ต้มคราวเดียวสุกแล้ว อืม แสดงว่าแม่เลาต้มมาแล้วครับ เฮ้ย พู้นน่ะ
ใส่ลงไปฮอดดวงพี่
เออใส่ไปจั่งซั้นล่ะยามมันเราก็นั่นกินมันบ่ต้องนั่นนั่นดอก นี่ครับ คอลลาเจนล้วนๆครับ ขาจากงัว
งงไหมเว้ย
อืม นำตลาดก็เห็นอยู่เดะเนาะ แบบนี้ไหม
<coughs> เขาจะไปแกงใส่ผักขี้เหล็กดอกส่วนมาก
บ่รู้เขาโลโลจักบาท เห็นดูอยู่ ขี้คร้านเฮ็ดแหม เอามาเผามาหยังอีก ยามกินเหล้าคือบ่ขี้คร้านน้อครับน้อ นี่ใส่หมูครับ ใส่หมู ใส่อ่อน เอาบ่ได้ดอก ใส่ไปเลยนั่นแหละ กระดูกให้หมา บักแสงสินมักมักได้จั่งซี้ ลูกพี่บักแนวอะ เพื่อนกูอะ พิถีพิถันมากครับ เชฟปุ๊
ต้องเฮ็ดส้มอันนี้ไหม
ต้มตีนน่ะ
อืม
เขาฮอดแข่งพู้นเดะเฮ็ด บ้านอ้ายบ่ค่อยเฮ็ดต้มตีนวัว โอ้ ใส่ไปโลดนะ
โอ้ใส่เบิดเลยใหญ่โพดไป
ป๊าด เบิ่งครับ คันแม่นมาสดสดได้หลายกว่านี้เฮ็ด อิหยังเกาะ ข้าวขาวัวเนาะ อิสลามเฮ็ดแหมครับ มันแซ่บอะ คือเป็นสั่นสั่นน่ะน้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อื้อ ร้อนแล้วบัดนี้
สุดท้ายวิดีโอนะ
เอ้า มึงว่ากูเว้าคนเดียวติเดี๋ยวนี้ฮะ ตายห่าแล้ว อะไรวะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ มือบ่เที่ยง กึบก่อนครับ กึบก่อน นั่นแหละ นี่ข้าวซอยเสร็จแล้วครับ ใส่หอมเข้าไปนำ แม่เปื่อย น้ำปลาครับ น้ำปลา น้ำปลาใส่ไปแล้ว
พริกแห้งนะบ่มีเด็ดพี่ ใส่พริกไอ้นี่ไปดิ
พริกแห้งครับ เดี๋ยวค่อยใส่ครับ ปิ้งบ่ครับพริกแห้ง
อืมปิ้งก็ดี
โอเคครับผม เอาเกลือใส่แล้วใช่ไหม
ประมาณ
อืมหอมมากเลย ใส่ลงไปครับรสดีครับ พริกแห้งเราก็ต้องคั่วก่อนดิ
พระเยซู
ชูรสก็ใส่ไปแล้วครับ ให้ว่าใส่เกลืออีกนะครับ
เอาซิมก่อน
อืม เชื่ออ้ายโลดนะ บัดนี้ แล้วก็งุมไว้นะครับ ไป
โอเค ว่าแต่ว่าพอแล้ว
ใส่สมอยู่ป่ะ
แล้วแต่ มักต้มส้มหรือมักจั่งใด จัดมาเลย เอามะขามเปียกแช่น้ำมาก็ได้ คันแช่เป็นตอนบ่ดี
น่าจะน่ากินแบบไหนครับ
แล้วแต่กินได้บ่ล่ะ
กินเนื้อแบบนี้แล้วเขาก็ เฮ็ดแจ่วผง
อืม
เปรี้ยวๆเนาะ
เอาอันบักขามมาใส่หยัง
มันนี้ครับบักขามใส่ยอดปะ
มักแต่งาขามนะ
เอาหากมันโลดขันว่าขัน
อ๋อเอาแต่งาขามงาขาว
เอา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 ถือไว้เชฟ เอาน้ำคนๆจักหน่อยครับ นี่ครับ เทียมครับ กับพริกครับแล้วเราจะคั่ว คั่วก่อนค่อยใส่นะครับนะ ห่อใส่ ขามเปียกครับขามเปียก พริก กระเทียมเจียวครับพริกขั่วครับ น้ำขวาน หอมฉุย เราก็ปิดฝาไว้ครับ ปาดเหรอ โมโหจัดแล้วครับ สูตร
เออ
สูตรอุดร
มาเลยสิ มาเลยสิ
ใส่หอดใส่ครับ
กินแล้วบอกเขา
โคตรเจ๋วอ่ะใส่หมู สูตรอุดรครับ
แล้วไม่กินต่อเออ
นี่เขา
เดี๋ยวให้พวกนี้ไปให้
ใบอะไรครับใบอะไร
นี่นี่เขาเอิ่นใบเขียวเลยครับใบเขียวเลย
ภาษากรุงเทพอะครับภาษากรุงเทพ
เนี่ยเหรอออกมาทางอยู่แล้วนะ
เอาของของใส่เลย ครับ
โอเคเร็ว
นะ
เดี๋ยวหากันนะ
อันนี้เขาแบบ ใส่เล็กน้อย หอม พี่ใส่เล็กน้อย ผสมปนเปไปครับ มีไหนใส่นั่น โอ้น้ำเหลืองโอ้ยได้ปะ นี่เมนูแรกเราเสร็จไปแล้วครับ ต้มขาจั๊กงัวครับ สูตรเชฟโปะ บ้านผืออุดรนะครับ เชฟเมาแล้วครับเฮ็ดว่าได้แล้ว ตักตักตัก ตักเลย
โอ้ย เน้นเน้นเน้นกระดูกนะ
อือ
ได้เน้นกระดูกนะ
ไม่ เขาก็
เน้นใส่นะ
ใส่ใส่ยักต้นเลยเนี่ย เอา มักใส่ได้มอนี่ มันเป็นปอบบ่หือ งั้นฝนตกไปหาไต่เขียดทำท่าไปไต่เขียดสิเลยไต่กินดิบๆจิ เอานี่ ถูกใจใช่เลย
นี่
มาแล้วครับมาแล้วครับเชฟเอา เชฟเบิงฝีมือเจ้าของ
อืมไหนครับบัดนี้ก็มองเนาะบัดนี้
ทำถามเอาตี สดสดสด
อืม
ไม่ออกเลย
อืม
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน
อ้ายไว้เสร็จไว้สิสดร้อนๆเย็นก่อนนะ
โอ้ยตายหาแล้ว
โอ้ย
เอาครับแก้มครับมือนี้ สดยังมั่นใจเลยครับเชฟ เดี๋ยวหาเมนูต่อไป นี่เขามาเมนูต่อไปครับต้มขาจักเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้เขาก็ ลาบใส่ครับ
ก้อย
อยากได้เลือดเด้วะหาไงเนาะ พริกก่อนเลยครับ พริกพริกพริก มักมักเผ็ดใส่หลาย มักบ่เผ็ดใส่หน่อยๆครับ
มาแล้วมาแล้ว
จอดไปหันละไอ้เขามา รสดีนิดนึง
ยับว่าไง ไป
โอ้ยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาดิ
มามาไม่ได้
ข้าวคั่วพันปีครับ มาหอมแล้วครับ แต่เขาก็ต้องจำเป็นเขาต้องใส่ เพราะมันไม่มี ผงวิเศษครับ
คนยังสู้เหรอ
น้ำปลา ไอ้นั่นมันสมบ่ปะ
โอ้ยมันเข้ากันกับลาบนะ
น้ำครับเปียกนิดนึงครับ แล้วก็ ใส่ต้มครับพี่ เชฟปูปลาผสมครับ เข้าไปครับ นาวครับ คนคน น้ำปลาใช่ไหมวะ
ไปแล้ว
ใช่ไหมน้ำปลา เอาอีหลี ไปถาม
ไปแล้วโอ
เมาเลยกินมาสองคนเลย
้ แล้วหม้อก็ไม่รู้
ตายตายตาย
หาใส่
เมา เมาก็มากูเด้งเนี่ยว่ามือนี่ น้ำเลย
ปลาบ่ทันได้ใส่เทื่อ ถามผู้บ่ได้กินเหล้านี่แหม
น้ำปลา
ชิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกยังไง้
โอ ยเนาะ
ปุ๊ตักสิมึงนะปุ๊ ขายังบอกมา ของเงาอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
อืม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  เดี๋ยวมึงรู้เจ้า
ผมก็
พอแล้วพอแล้ว
พอ
ใส่หอมเมื่อกี้เลย
ตั้งไป
ขาดเนาะ
แก้วป่ะ อืม ทำเป็นเล่นไปนะ แซ่บอยู่
เอาไปเลย
เลยเนื้อไม่ใช่สายเนื้อ
อ่ามา
ขานี่ครับ
ไปไป
ไปอีก
มา
เอาเลยเลย
มามา
อืม
หอมห่วยๆเลยเก็บเบียร์ ไปไป ไป
เป็นไหนล่ะครับ ตามมีตามเกิดครับผม ลาบใส่ครับ โอเคปั๊วสิมึงเนาะ
อืมจับเกาละ
ว่าเหรอ
โอเค มื้อนี้สายเมาพาแซ่บ เมาแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านี่ครับเมนู ได้สองเมนูครับมื้อนี้ ต้มขาจั๊ก เชฟปุ๊เป็นคนเฮ็ดครับ สูตรอุดร ก้อยไส้ ผมเฮ็ดเองครับ แจ่มเหล้าขี้เหล้า มื้อนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับคลิปตบท้ายสิวานมาเฮ็ดหยัง
มา
นี่ มึงก็บ่ใส่ก็มึงตักใส่กันเลยติ
เนาะใส่หนังเดี๋ยวก็ตักแบ่งกัน
โอ้ยมึงสิปั่นจั่งใด
นี่ปั่นมาเลยเจ้าก็ปั่นเขาเลยล่ะ
สูตรใดของมึงเนี่ย โอ้ย
อย่ารู้เยอะ
นี่ดิ คนบุรีรัมย์เป็นจั่งซี้ดิคนบุรีรัมย์
ไปกินไปอย่ารู้มาก
โอ้ยตายกู ตายห่ากูแล้ว กินกระท่อมไรเขาก็บ่ใส่ปะแนว ปุ๊ลองมึง
ไปลุกกันดู
สูตรไหน
ลุกกันใส่ดากแทนเลย
พี่น้อง
ลืมใส่เขาใส่ดากแทนกันเลยรู้
โคตรตึงอ่ะ